ชูฉีนชูอันแล้วกิน
สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้มากินเลี้ยงเด้อมื้อนี้เด้อ
เบี้ยจืมๆไปแล้วว่าเห็นไหมฮะ กูสิดีหมอนั่นเลยพากันตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวบ่ได้กินบอกกินเบียร์บ่ได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนมื้อนี้ มากินหมูกระทะรวมเด้อมื้อนี้
นี่อ้าวนี่
ป้าบางเพิ่นสิกลับเพิ่นสิไป
อ้าวน่ะ
เอาหน้าเอาถ่ายไปนะ
อัน กลับบ้านกลับเมืองเพิ่นเนาะ เห็นคือสิไปเลยนี่ว่าติและแล้วก็ได้เลี้ยงซินดาดมานี้เนาะทุกคนน้องพ่อแม่ป้าลุงมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงซินดาดก็เลยมากินสามัคคีกันนี่แหละบรรยากาศยามมื้อแลงป้าบักคักๆนึงได้
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เจ๊ กินแล้วก็กูอยากกินถ้วยแล้วเอามาเรือแต่ถ้วยเปล่า
นั่งไปนะว่าไม่ใช่อะไรของข่อยวะติ
เด้งขี้ไปแน่นี่นี่นี่เด้งอะ
กินเบิดเลย มามาบรรยากาศยามแรงมากินซินดาดหมูกระทะนำ
หมูเมื่อน่ะ
เอาให้เจ้าเนี่ยเอาเอา
กันเนาะ
หมูเมื่อพากันไปเอาน่ะเด้อไปหาจับเป็ดขอกไปขอกมัน
เดี๋ยวถ้วยจะไปให้ป้าเนี่ย เออมา
ไอ้ด้วย
มันยังคือใส่ถ้วยไรแท้คือใส่อันจอกไรอันแท้
แวะ
เอาจ้อยเอาชู
จะเผาโกน
ถ้าจะกิน
มันที่ดีจะจ้าจังเลย
จัดจัดไปเลยอะไรชูมียังชู
มันก็ลอก
ลงนะแม่
ลอกใคร
นัวก็ขาดนะ
เอาเบียร์ให้กินดิเถอะ
ตัวนี้นะมันคือนัวเนาะ
แม่นกินหมด
ตัวน่ะหาตั้งแต่เฮิงขอยอย่างแต่เฮิงมันก็นัวมันเข้มข้นเลย
บ่น้ำโพ นัวนัว
เขาหนังก็เด็กน้อยร้านเจ้าเขานั่งเขาร้านเจ้า
อันนี้ไปนั่งสีขาวมันจืดได้เนี่ย
มาที่ใส่เบียร์ให้
เลยไหม บางหมกกินนะ
บ่มาอย่ามาฮะ
ลาบาทที่ทานก็
ฉลองเลย
ไม่ใช่ถ้วยมันเนี่ยไม่ใช่ถ้วยมันนะจ๊ะ
หายค่ะ
เด็กน้อยก็ไม่ได้มาได้ของมือเลย
มาเด้อมาเด้อมันแจ้งเนาะมันลงลงแจ้งเลย
มันแจ้งถูกเบาลงมันแล้วมาเดี๋ยวคน
เทิดมันหยอกแล้ว
อันนี้มันอยู่คำว่าโถ
สอบยังกับมันเดี๋ยวมันเข้ามาจ่อคน
จริงอ่ะอายกล้องผู้บ่าวได้สิได้เห็นจ้าส่วนคุมือนี่เขาโหลดอันเห็นกันแต่น้ำโทรศัพท์ได้คุมือเนี่ย <laughs> เนาะ
ยาผู้บ่าวเรื่อยๆจังหลุดยังไง
มาจริง มาจริงคุมือนี่ดิ้งกันยังผมในโทรศัพท์ได้
มันแซวคน
อะไรลูกหลานเจ้าเมดได้ร้านเคยมดก่อนเขายังไม่ได้หายซุ
ไปนะ
มึงก็เอานี่ให้อันนี้นี่นี่มันใหม่นะหน่อยหน่อยหน่อยเอาถ้วยมาไปจะให้เอาถ้วยลูกขึ้นมาลูกแม่จะเอาใหายก่อน
เอาแม่ในนี่หาไปโหลดแล้ว เอาไปโหลด เออเอาโหลดแล้วกินเผาแล้วก็ลงไปไป
อีหน่อยมึงกินเกี่ยวมันคือบอก
เผาอะไรเอ้ย
ใจ
ไว้
ยังอ่ะน่ะ
เอาหน้ามาอ้วนนะนะถูเต้ออกแน่น่ะ
เอาไปให้แซว
เจ้าอย่าจับเจ้าอย่าจับมันเอาลูกอันนี้นี่อันนี้ความความความเอาต้องเอาความ ต่อมา
นั่นแหละครับว่าเจ้าว่าอ้วนอ้วนไม่ใช่คนหนังสือมาเดี๋ยวนะ
อืมนี่แหละอ้วนๆนี่แหละ
เฮ้ย
การดีของเฮามันมีไผนำแต่เงียบแต่งัดกันตอน
โอ้ยเจ้าบ่ท้องข่อยเด้อขี่มาทุกข่อยนี่ไปกินรถเป็นหยังเลยเด็กเทฮะ
อาจารย์จะได้นะเฮาก็บ่ได้ขี้ไปเจ้าได้
บอ
เราขี้ไปแต่ร้าน
ขี่มาให้นางเล่นเนี่ย
มียังอยู่เอ้ยอ้วนอยู่นี่เนาะ
มันสั่นใส่เลยฮะ
เฮ้ยอ้วน
ไอ้น่ะ
เฮ้ยที่เจ้าคือบัวพักลงหมอที่เจ้า
มี มีเพื่อนมากินด้วย
มันทำ
มาเด้อมาเด้อบรรยากาศกำลังสนุกเลย
สุดท้ายก็เป็นกูหนังในสี่บาทกูสิพบสิเลย
เบิ่งยากยากหนักเลยจ้ะ
อาที่เบิ่งยากยังได้จังหวะมันหนังบ่ได้มันคาลง
อืม
มันบ่สอดดอกมัน
เพื่อคำกว้าง
มันกว้างเกินหะนะ
มันหุกบ่เขามันหุกบ่เขา
บ่ว่าดอกหลังโลด ไปโลดนางบางค่ะเมื่อโลดทำมาคายค่ะ
ยังบ่เมื่อใด
นะมือได้
วันที่สิบห้าถูกมื้อนี้เฮาก็สิบสาม
อะไรเขาหาโจกเขาเขาไปถีบไม่ใช่ปะ
อันนี้เฮา
เอาอีกเลยได้นี่นี่จบ
นี่นะจอก
เออ
นี่นี่
เออเออฮะเดี๋ยว
เอาแล
เฮ้ย้
วบาท
นี่แม่มานี่หน่อย
น้าบาง ไม่ใช้ถั่วมึง
ต่อเลย
ถ้วยกูบไดิมีกูยังบไดิกิน
มึงสิกิน
กินก่อน
ลุง
ตอนใด
โลดเร็วกินก่อนโลดเร็วยังบ่อยาก
ลุงยังหล่ออยู่นี่แล้วหล่อยังลุง
มานี่สิถ้วย
แล้วหล่อยังมาดู
ฮะ
แต่ชีโรยังเรา
ยังก่อนนะ
หาให้ตู้เราออกตู้เราบ่ออก
มึงสิเอาใส่นี่นะ ระวังมึงสิเอาใส่นี่นะ
เดี๋ยวดิ้นแบงมาในเจียวค่ะ
มาเกี่ยวเนี่ยให้ร้านเนี่ยนี่อาตักใส่นี่นะนี่
ลุง ตู้ลูกผัดบ่ออกหมดเลย
ฮะ
ตู้แล้วมันบ่ออกเด้มันจะเทเด้
เออ มันบ่ได้ยินเสียงนะนึง
เออไปหยกตู้โรงเรียนมาด้วย
โอ้ ลุงนี่เนาะ
จาน
มื้อนี้คือบ่มีเสียงเนาะตุ้ย
ไปหยกตู้โรงเรียนหนูว่า
อันนั้นอ่ะ
ห้องเพลงให้พังแหน่สิ
เฮ็ดว่าก็ได้เต็ไม่เมื่อน้องเขามาเอิ้นเพิ่นซื้อบัตร
อืม
ร้องเพลงอมอมน้อยบันบันเพลงเพิ่นเบิดอ้าวเพิ่นว่าซี่แหละ
พักมันยังหมูซุกนะ
เพิ่นก็หัวได้บัดนี้ก็ได้ทำไมไม่แอนทำไมไม่แอน
พักมันยังหมู เบิ่งเอาจะเอาถั่วเจ้า จานมาถั่วเจ้ามามึงที่เขาที่เอาผักยังไงที่ทั้งหมดเลยที่ครับ
ใส่โลดกินโลดนี่เอาใส่ไหน
อันร่อนเขาว่า
ไม่ใช้ร่อนจ้อย
เฮ้ยพี่เอามาจุ่มอยู่พี่
จะลิ้นหมากรอดเนาะ
อันยิบมาในนั้นเออถ้าหมักแต่ร่อนกับพักเอาเรื่อง
ลิ้นข่อยบ่มากหรอกข่อยอืดคอ
เออร่อนบักไปเอาบักร่อนมาให้กู
เอออันนี้ได้หาหักจริงจริงค่ะ
แต่ลิ้นหมอมันน้อย
เออน้อยก็พอดีแล้วบ้าบ้าพอแล้วถ้ามันหมักได้เป็นสีจิ้วจิ้ว
โอ้ยเปลี่ยนนะเลย ไป
ดีๆเขาจะเสียงหมอไว้หรือเปล่าน้อยหมดแล้วเนี่ยเปล่าหมดแล้วน้อย
ยังยัง
วันที่กูหนังดีๆแล้วกูเจ็บได้แบบกูเจ็บขาแบบ
กระดองกระแต่งอันนี้
ยัง
โมเมนต์บักอ้วนมันคือมาอยู่ใกล้กู
มันหมักเหมือนที่
เนาะ
บัวเอาไรมันเขย่าคนใส่
มันหมักมันไม่คือหมักตีแก้ว
อ้วนอยู่เจ๊กันเจ๊
มันก็หมักคือกัน
มันหมักนั่งดิ่งพ่อ
เออ
แต่กำลังดิ่งนี่บอกเงานอนเด้อไปตลาด มันว่าไปสุดทาง
เอาแล้ว
เอามาให้ในถั่วเสียวทิ้งให้
บ่ได้แดกเลยตำสัวมือน่ะเอ้ยนะ
ไล่เล็ดๆเพิ่นว่านะเออว่ะ
ตำสัวมือน่ะบ่ได้แดกเลย
บอกเงานอนดีเด้อเว้ย
มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้อันเนี้ยตัวเจียวกูอยู่ข้างเจ้าเอาเมียนเดี๋ยวแบ่ง
ต้อมจะพาคนตายในนี่แหละเพิ่นว่า
ก็คือหวยนี่
บ้านกูพักใส่ตัวนี้คือว่าเจียวไว้
แม่นะต้อม
นี่อยู่
หน่อยนึง
มันอยากพาลงคลองนะ
ข้างนี่พี่
พี่น้ำได้พี่พี่เด่นมือได้
บ่แม่นเจียว
เน่นี่เลยนี่บอกละลายอยู่ใช่
เอาแล้วชูว่าแล้วทุ่งเจียวมันหมดละ
แต่ว่ายังหลายอยู่เด้
บ่แม่นบอกแล้วว่าดอนมาพี่ดอนมันสิไปใช้
อืมยังอยู่นี่
บ่แม่นกินไปกินมาเจียวหาเจียวหมดอะ
มันยังบ่ได้เอามือเด้ออ้าวบวมเขาไปใช้ค่ะ
เอาอีกเลย
เอาแบบว่าคุณ <laughs> อ่ะกับผู้หนึ่งอย่าท้าผู้หนึ่งท้าอีกเลยติ
มีโป้งอะไรอย่าโป้งเดินนิดใส่หวยเดินนิดหวย
ของไปของมันดิ
หน้าพาเบิร์ดแต่เจอ
มันคือมดดุเท่มันลงหน้าเขานะ
หมอเขาใหญ่โพด
แซ่บๆมันกันมามา
ต้องใช้มันแห้งได้หอยสองคน อืมมัน.